ไปดูดไขมันที่คลินิก ปรากฏว่าเสียชีวิตอยู่บนเตียงกลางคลินิกเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
สนับสนุนโดย เนสกาแฟเรดคัพ
คุณย่ากินให้หมูสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมา ดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต ที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
ยาแคปซูลกระชายดำขาวละออ
มีกระชายดำโยไม่รู้ล้มหมากระทืบโลง
เลือกคุณภาพเลือกขาวละออกระเทียมมีประโยชน์อลิเซีย ห้าพัน ของขาวละออสกัดจากกระเทียมสดของไทยให้สารอลิซินเลือกคุณภาพเลือกขาวละออ
ในป่าหิมพานต์มีอะไร มีแบบนี้ และแบบนี้
อยากจะให้คุณช่วยอะไรหน่อย
ช่วยผมจีบคุณใช่ไหมครับ
ตาเหี่ยวจมูกคุดเสียอย่างเดียว
อะไร
ปากหมา
แต่แบบนี้ก็มีนะ พิภพหิมพานต์เริ่ม ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมครับ
เราจะพาคุณไปผจญภัยในป่าหิมพานต์กับกิจกรรมศึกชิงเพชรกับพิภพหิมพานต์ที่มีรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ติดตามรายละเอียดได้ในท้ายละครพิภพหิมพานต์นะครับ
มาผจญภัยและร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันนะครับ
ให้เช้านี้เริ่มต้นด้วยความหอมจากเมล็ดกาแฟโรบัสต้า ผสานอาราบิก้าคั่วบดละเอียด อีกขั้นของความหอม นุ่ม รสชาติแท้ๆจากกาแฟคั่วบดละเอียด เนสกาแฟเรดครับ
โฟมล้างหน้าที่ดีต้องเข้ากันได้กับทุกคน ครีมโนบุ Natural Face Foam ช่วยลดความมันสาเหตุของการเกิดสิว อ่อนโยน เหมาะกับทุกสภาพผิว หน้าสะอาดใสในแบบที่คุณเป็น ครีมโนบุ Natural Face Foam
รู้ไหมโกโก้ครันช์หนึ่งกล่อง ให้คุณได้มื้อเช้าที่มีประโยชน์ถึง สิบหก ชาม ผสานคุณประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ดและช็อกโกแลตแสนอร่อย อุดมด้วยวิตามิน บี ห้า ชนิดและมีแคลเซียม อร่อยคุ้มค่ามื้อละ สิบเอ็ด บาท โกโก้ครันช์ให้ความสุขทุกเช้า
หกโมงยี่สิบหกนาทีเรื่องเล่า